สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันพุธวันที่ 7 พฤษภาคม 2025 วันนี้เป็นวันพุธเทศกาลสัปดาห์ที่ 3 เทศกาลปัสกาเป็น บทอ่านจากบทความแก้ปกป้องกันคริสตชนโดยนักบุญยุสตินมรณสักขีในหัวข้อบอกการบังเกิดใหม่ในศีลล้างบาปท่านเขียนไว้และอธิบายไว้บอกว่าโดยพระคริสต์เจ้าเราได้รับชีวิตใหม่และเราได้ตายได้ถวายตัวแด่พระเป็นเจ้าข้าพเจ้าอธิบายให้ทราบว่าเราทำกันอย่างไรสำหรับผู้ที่เชื่อว่าสิ่งที่เราสอนเป็นความจริงและเชื่อว่าตนมีความสามารถจะเจริญชีวิตตามคำสั่งสอนนั้นเรายังสอนเขาให้ภาวนาและถือศีลอดอาหารวอนขอพระเป็นเจ้าทรงอภัยบาป และเราเองก็ภาวนาและถือศีลอดอาหารพร้อมกับเขาด้วย ต่อจากนั้นเราก็พาเขาไปยังที่มีน้ำและเขาก็ได้เกิดใหม่อย่างเราเองได้เกิดใหม่มาแล้วกล่าวคือเขาได้รับการล้างชำระในน้ำเดชะพระนามพระเป็นเจ้าพระบิดาพระเจ้าแห่งสากลโลกพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ของเราและพระจิตเจ้า ที่ปฏิบัติเช่นนี้เพราะพระคริสต์เจ้าได้ตรัสว่าถ้าท่านไม่เกิดใหม่ท่านจะเข้าในอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้ทุกคนก็เห็นแจ้งแล้วว่า เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าท้องแม่อีกสำหรับเกิดใหม่ เมื่ออธิบายว่าคนบาปกลับใจใช้โทษบาปหลุดพ้นจากบาปได้อย่างไรนั้นขอยกถ้อยคำของประกาศกอิสยาห์ท่านกล่าวว่าจงชำระล้างตัวท่านและท่านจะบริสุทธิ์จงทำลายความชั่วจากวิญญาณของท่านจงทำสิ่งที่ถูกต้องจงปฏิบัติอย่างยุติธรรมต่อเด็กกำพร้าจงป้องกันหญิงม่ายจงมาและหาเหตุผลพร้อมกันพระเจ้าตรัส แม้บาปของท่านจะแดงอย่างเลือดหมู เราก็จะบันดาลให้ขาวอย่างขนแกะแม้มันจะแดงเข้มเราจะบันดาลให้ขาวอย่างหิมะ หากท่านไม่สนใจในเราท่านจะถูกเฉือนด้วยคมดาบพระเจ้าตรัสดังนี้ ท่านคสาวกได้สอนเราถึงเหตุผลของพิธีกรรมนี้การเกิดครั้งแรกของเราเกิดขึ้นโดยปราศจากความรู้และความยินยอมแต่เกิดโดยบิดามารดาและเราก็เจริญเติบโตขึ้นในท่ามกลางความชั่วดังนั้นเพื่อเราจะไม่เป็นลูกที่เกิดด้วยความจำเป็นและโดยไม่รู้จึงจำเป็นที่เราจะต้องบังเกิดใหม่และรับรู้การบังเกิดครั้งนี้ว่า เป็นผลของการเลือกอย่างเสรีของเราเองและเราต้องรับการอภัยบาปด้วยด้วยเหตุนี้จึงมีการกล่าวพระนามพระเป็นเจ้าพระบิดาพระเจ้าแห่งสากลโลกเมื่อเทน้ำเหนือแต่ละคนที่เลือกเกิดใหม่และเป็นทุกข์เสียใจถึงบาปของตนบุคคลที่พาผู้ที่รับศีลล้างบาปไปยังอ่างโปรดศีลล้างบาปออกจากพระนามพระเจ้าเท่านั้นเพราะพระเจ้านั้นอยู่เหนือความสามารถของเราที่จะบรรยายถึงไม่มีใครสามารถถวายพระนามแด่พระองค์อย่างแท้จริงได้ถ้าผู้ใด กล่าวว่าเขาสามารถผู้นั้นต้องเป็นคนบ้าอย่างไม่มีทางรักษาศีลล้างบาปมีชื่อว่าการส่องสว่างเนื่องจากการส่องสว่างภายในจิตใจทุกคนซึ่งเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ได้ประสบมาแล้วคนที่รับการส่องสว่างนี้ยังรับศีลล้างบาปในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงกางเขนสมัยปอนติอัสปิลาตและในนามของพระจิตเจ้าซึ่งโดยอาศัยประกาศกได้ทำนายทุกสิ่งเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าพี่น้องนักบุญยุสตินเนี่ยก็อธิบายถึงการเกิดใหม่ด้วยศีลล้างบาปนั่นเองนะครับด้วยศีลล้างบาปศีลล้างบาปก็เคยพูดบ่อยๆว่าเป็นเหมือนประตูบานแรกที่เราเปิดเข้าไปในบ้านเนี่ยนะก็จะสามารถเข้าไปในบ้านได้ และเราก็สามารถจะเข้าไปที่นู่นที่นี่อะไรในบ้านเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นคริสตชนนะมันก็ต้องรับศีลล้างบาปเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะที่เราจะต้องทำก็คือ ล้างบาปก็คือได้รับการชำระล้างและแน่นอนศีลล้างบาปนั้นพูดถึงการเกิดใหม่นั้นก็ไม่ได้หมายถึงการเกิดใหม่แบบมนุษย์แต่ว่าการเกิดใหม่ด้วยพระเป็นเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระจิตนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับการชำระล้างนั้นก็ล้างด้วยสัญลักษณ์เครื่องหมายภายนอกคือน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือชำระตัวเราให้พ้นจากความไม่ดีต่างๆสมัยก่อนนู้นเลยสมัยโบราณโบราณเนี่ยจะรับศีลล้างบาปเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อเพราะนั้นก็จะต้องเรียนคำสอนต้องทำให้รู้ความเชื่อก่อนนะศีลล้างบาปผู้ใหญ่อะศีลล้างบาปผู้ใหญ่แล้วพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนคนจะรับศีลล้างบาปก็ต้องเป็นผู้ใหญ่เลยเด็กๆเนี่ยก็ยังไร้เดียงสาอยู่ก็จะไม่ได้เน้นอะไรเท่าไหร่แต่ว่าปัจจุบันนี้ในครอบครัวที่เป็นคริสตชนเนี่ยเราก็เอาเด็กที่เกิดนำลูกหลานของเราที่เกิดมาครอบครัวที่เป็นคริสตชนเนี่ยไปล้างบาปแล้วตั้งแต่เล็กๆเราก็เป็นธรรมเนียมก็ถือปฏิบัติกันมาเพราะว่าเด็กนั้นที่ต้องเติบโตขึ้นมาเมื่อล้างบาปเขาแล้วเนี่ยเขาตอนเล็กๆเขายังไม่รู้เรื่องอะไรแต่เขาได้รับศีลล้างบาปตรงนั้นนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เป็นเขาก็จะเป็นหน้าที่ไงหน้าที่ของบิดามารดาของพ่อแม่ทูนหัวที่จะต้องดูแลเขาเติบโตขึ้นและมีความเชื่อแต่สมัยก่อนนั้นเวลาที่คนจะมาเชื่อในพระเจ้าก็เหมือนกับสมัยนี้เหมือนกันนะบรรดาผู้ใหญ่ที่จะ มาซื้อล้างบาปก็สมัครใจด้วยเสรีภาพด้วยการไม่ได้ถูกบังคับเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยสมัยนี้มีธรรมเนียมมาขอล้างบาปเพราะว่าบางทีเอาลูกมาเพื่อจะล้างบาปบางทีก็ไม่เข้าใจไงเป็นบางทีพี่น้องที่เป็นตามความเชื่อก็เอาล้างบาปเพื่อจะได้มีใบศีลล้างบาปเวลาจะไปเข้าเรียนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้หรือล้างบาปเพื่อจะแต่งงานอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับศีลล้างบาปนั่นคือความเชื่อสำคัญคือความเชื่อเชื่ออะไรเชื่อในพระเป็นเจ้าเชื่อในพระเยซูเจ้าผู้ทรงไถ่บาปเชื่อในการกลับคืนชีพแล้วก็ความเชื่อต่างๆที่อยู่ในบทข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้านั่นแหละพี่น้องอันนี้สำคัญนะครับเป็นเสรีภาพเป็นอิสรภาพที่พระเจ้าไม่ได้บังคับแต่ว่าเมื่อเรามีความเชื่อเลื่อมใสศรัทธาแล้วเราจึงรับศีลล้างบาปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เข้าใจดีๆไม่ใช่ล้างบาปเพื่อจะเอา มีใบล้างบาปจะได้เอาลูกหลานไปเข้าเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เคยนะเคยมีพี่น้องต่างความเชื่อที่มาหาพ่อแล้วก็บอกล้างบาปหน่อยจะเอาลูกไปเข้าโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้เขามีใน list มาไงใบล้างบาปเขาเข้ามาหาเรามันจึงไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นเรื่องราวของ การที่เราจะต้องเชื่อเลื่อมใสและศรัทธาในพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงหรือว่า ต้องจะไปแต่งงานเพราะว่าถ้าไม่ไปล้างบาปไม่มาเป็นคริสต์เนี่ยก็จะไม่พ่อแม่จะไม่ทางฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ยกให้อะไรต่างๆก็อันนี้ว่ากันไปไม่ใช่นะล้างบาปคือต้องด้วยความเชื่อด้วยความเลื่อมใสและศรัทธาจริงๆนะครับเพราะนั้นก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับต้องมีความเชื่อเลื่อมใสศรัทธามันเป็นเรื่องของ ศาสนานะครับไม่ใช่เรื่องของเป็น คล้ายๆกับระบบราชการและเอกสารไม่ใช่นะครับขอให้เข้าใจดีๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะปฏิบัติให้ได้ถูกต้องนะครับเพราะนั้นคนที่เอาล้างบาปลูกแต่เล็กๆก็ต้องดูแลนะอย่าทอดทิ้งถ้าทอดทิ้งแบบความผิดของเรานะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด